โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีครับผมวันนี้ผม lekfanta ครับ โอเค ก็ไม่ได้ลงคลิปนานเลยทีเดียวนะครับผมก็ <coughs> วันนี้ก็สมัคร ไอ ดี ใหม่ครับ <coughs> คือ ไอ ดี เก่าผมมันยังไงอ่ะเออมันเล่นแล้วมันไม่มีตัวโหดเลยอ่ะเออผมก็เลยแบบมาสมัครใหม่เล่น ผมก็เลยแบบอืมถือว่าสมัครใหม่ผมคิดว่ามันดีกว่าอันเก่านะครับ ก็คือแบบเปิดผมใช้ตัวนั้นเปิดก็ได้มาเลยครับผมเป็น ตัวนี้ครับเป็น Moon Super Hero ครับผมนะ ถามว่าดีไหมก็ถือว่าดีนะครับ แต่ว่าแรกก็ค่อยๆอัพไปนะครับผม ตอนนี้ก็เวลหกสิบเมื่อไหร่แล้วหกสิบเจ็ดแล้วครับผม โอเคนะครับ โอเคเวลหกเจ็ดแล้วมีตัวโหดอยู่แค่ตัวเดียวนี่นะ เป็นสาย วาย พี ครับผม วันนี้ก็ครบ สามร้อย รูบี้พอดี ส่วนใครอยากได้ ไอ ดี ไลน์ ผมเดี๋ยวผมเอาทิ้งไว้ด้านล่างให้นะครับผมใต้ล่างคลิป ส่วนตัวนี้ครับผม นี่ การเชิญเพื่อนก็เหลือตั้งร้อยเพชรครับผมนะอีกร้อยเพชร แล้วก็ พี วี พี ครับ แล้วก็ผมก็จะเปิดเกียร์นะครับผม เกียร์มาเพื่อมาใส่ของเพื่อตัวเจ้ามูลตัวนี้ครับ ถึงเราเปิดกาชาไม่ได้แล้วก็เออไม่เป็นไร เราเรามีตัวนี้อยู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทำไม โอเคครับ วันนี้มาสามร้อยหนึ่งครั้งไม่รอครับผม คือถือว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เราก็มาเปิดเอาความสนุก เอาความหาครับ เราจะไม่หัวร้อนนะครับผม ถือว่าไม่ได้เออเราก็เป็นบทเรียนนะ โอเคครับ ไปเลยปึ๊บสามร้อยครับอีตัวไหนจะมาเอ่ยตัวไหนจะมาเอ่ยโอเคครับผม ผมจะไม่ skip นะครับผม ผมจะไม่ skip นะอือตัวแรกตัวแรกตัวแรกโอ้โหอันตาไอเหี้ยมาทำเพื่อถือว่ามาก็ดีนะแต่ว่าเราไม่อยากได้ตัวนี้ ต่อไปครับ ตัวสองเอ้ามีด้วยเหรอครับสามกันมีด้วยเหรอ ตัวสามโอ้โหไม่ได้แน่นอนครับ ผมคิดว่าไม่ได้แน่นอน ตัวสี่ครับผมแปดดาว <laughs> โอเคครับตัวห้าประหารโอ้โหตัวหกครับ ตัวเจ็ดเฮ้ย <laughs> โอ้ไม่ได้ <laughs> เออนี่เหรอตัวใหม่ไม่ได้เลยวะหืม <laughs> ฮ่าล่าสุดครับดูล่าสุดในล่าสุดนี่ ก็ถือว่าตัวนี้ครับนี่ ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะแต่ตัวนี้ก็ดีครับเป็นสายอัดป้อมนะ บอสตัวนี้เป็นสายเนี่ยไหวพริบ ประหารไหวพริบ โอ้มีนักฆ่าตัวหนึ่ง โอเคเรามาจัดทีมกันเลยนะ โอเค เอ เราจะใช้ตัวนี้แท้งดีไหม เราต้องมาอัพเป็นอุลตร้ามาสเตอร์อีกนี่ต้องเป็นตัวหกดาวตัวนี้อีกโอ้ ผมบอกเลยว่านานนะครับผมมาอัพตัวนี้โอเคไหม อุ้ยอุ้ยผมบอกว่านาน นะใครจะมาอัพพวกนี้ก็ถือว่านานนะครับผม ทำไมตัวนี้ใช้แร่เยอะจังวะ เอาประธานขึ้นเลยครับผม ประธานของ ไอ จี โอ นะ แพนกิน เอาเล่ไปหน่อย สามร้อยอันนี้ขึ้นโอเค ผมเรียงจากแรกนะครับผมจากน้อยไปมากนะ จากมันแร่น้อยสุดแล้วก็ไว้ล่าง มากๆก็ขึ้นไปครับผม ฮ่าไม่ได้เลยครับ เสียจริงๆวันนี้ <laughs> ผมบอกแล้วครับว่าผมจะไม่หัวร้อนนะครับเวลาเปิด ก็คือแบบมันได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าผมก็ ไม่ได้หัวร้อนอยู่แล้วแต่ว่า เราก็เหลือเกียร์นะครับผมเกียร์ที่เราจะเปิดอยู่นะแต่เราจะเปิดเกียร์นี้มันต้องแบบ ใช้เยอะหน่อยครับนะ ใช้ของเยอะหน่อย เยอะยังไงโอ้โห โอเคครับจัดแค่ทีม A พอ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับผม ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมมาผมเชิญเพื่อนคนหนึ่งร้อยแล้วก็ผมจะเก็บรูบี้ครับเวลาเวลาผมไปสู้ พี วี พี นะ ครบครบสองร้อยผมก็จะมาเปิดเกียร์นะครับผม เอ่อกิจกรรมนี้จะกบจบจบจบวันที่หกนะครับ เกียร์ตัวนี้ใช้สองร้อยครับผมผมเชิญเพื่อนอีกห้าบวกหนึ่งเป็นหกโอเค ก็รู้แล้วห้าบวกหนึ่งเป็นหก <laughs> โอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe นะครับก็เป็นเพื่อกำลังใจให้ผมนะ โอเคครับสวัสดีครับ